ตูเนส
พี่พอแล้ว โอเคอ่ะพร้อมนะเจน
ไม่ใช่ตูเนส
อยากถามถึงความพร้อมตอนนี้ครับหลังจากมาอยู่กับ BG เนี่ยตอนนี้ความพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงสภาพร่างกายตัวเองเป็นไงบ้างครับ
ก็ผมว่าความพร้อมของ BG ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ 100% เงี้ยผมเพราะว่าเรามีการเตรียมทีมมา พอสมควรเงี้ยครับผม
ครับผมและกับเพื่อนร่วมทีมครับ เจนมาอยู่ที่นี่ก็เดือนกว่าๆแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับกับการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมครับ
ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะดีเงี้ยผมเพราะว่าพี่ๆทุกคนก็คอยให้คำแนะนำเราเงี้ยผมแล้วก็คอยสอนเราเงี้ยผมว่ามันก็เป็น แนวทางที่ดีเงี้ยผมครับ การที่เราเจอการท่าเรือส่วนตัวผมนะครับก็ ไม่ได้กดดันอะไรเงี้ยผมเพราะว่าเราเป็นอาชีพอยู่แล้วเงี้ยผมเพราะว่าเราเจอทีมไหนก็ช่างเราต้องทำงานของเราให้เต็มที่เงี้ยผมครับมันก็ทำให้เราต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากขึ้นเงี้ยผมว่าเราก็มีศักยภาพพอ
ตั้งเป้าหมายกับแมตช์นี้ไว้ยังไงบ้างครับในการจะลงสนามหรือว่าจะทำประตูได้หรือว่าภาพรวมของทีมที่อยากจะชนะในนัดนี้ครับ
เป้าหมายอย่างแรกผมก็คือต้องการทำตามแท็กติกโค้ชเงี้ยครับผมแล้วก็เราก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองเงี้ยเผื่อเราได้รับโอกาสเราก็ต้องทำให้เต็มที่เองครับผมครับ
แล้วเรื่องผลการแข่งขันครับตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างกับเกมนี้
ก็เราเป็นเกมแรกที่ผมได้มาอยู่นี่ถ้าเป็นความคิดผมผมก็ต้องการชัยชนะเงี้ยผมแต่ก็อยู่ที่เกมฟุตบอลว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนครับ
การท่าเรือเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะคิดว่าทีมเขาเป็นไงบ้าง
ผมว่าเขาก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งเงี้ยผมแล้วเขาก็ทุกทีมครับผมว่าไม่ใช่เฉพาะการท่าเรือเพราะว่ามันต้องมีทั้งจุดแข็งทั้งจุดด้อยของทีมอะไรเงี้ยก็อยากจะทางแรกต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยเงี้ยผมแล้วก็อยากจะขอกำลังใจอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในทีมเราเงี้ยผมว่าเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็ทำเพื่อสโมสรทำเพื่อแฟนบอลเงี้ยผมเราก็จะทุ่มเทเกินร้อยเงี้ยผมครับ